ตัง 400,000 นะจ๊ะ ไปพร้อมแล้วครับผม เลาะตลาดกันนะครับ ก็มาเจอกันวันสุดท้ายที่จะเดินทางกลับไทยเนาะวันนี้สาวตาดำพามาเดินเลาะตลาดนะครับ มาหาซื้อกับข้าวนะครับทำกับข้าวกินกันแล้วก็กลับบ้านช่วงเย็นเนาะ ประมาณช่วง4 โมงนะครับจะเดินทางกลับบ้านนะครับ มาเลาะดูครับผมว่ามีอะไรทานบ้างนะครับ ก็เหมือนตลาดที่ไทยเลยครับผม เนาะของอยู่ของขายก็คล้ายๆกันนะครับ
5,000 นะลูก
มันสาคู
แม่นแหละ
มันสาคู
เป็นยังไงเนาะ
แม่น
อ๋อกุ้งฝอยสาววัน ปิ้งละ 5,000
กินได้เลยติน่ะ กินได้เลยบ่กินได้เลยกินให้เบิ่งเนาะ
คือบอกเคยเห็นเนาะ พี่ด่านว่าเคยกินนะครับ
กินแล้วคือพี่น้องสิเอาลองซิมเบิ่ง
อ๋อเดี๋ยว
ตัวหน่อยตึงเด้อ ขอบใจขอบใจ
<laughs> มีแต่ผักเนาะ ไปเดี๋ยวไปอีกตลาดหนึ่งครับผมศาสตราจารย์บอกว่าวันนี้ของไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยมีสินค้าอะไรมากมายเนาะว่าจะเข้าไปดูที่ตลาดเซโนนะครับขับรถเข้าไปอีกประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ <laughs> ไป ครั้งก่อนเคยมาเลาะแล้วนะครับตลาดนี้เนาะแต่ของไม่เยอะนะครับผม ได้อะไรตลาดนี้ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
โอ้ย
ตำบักหุ่ง
<laughs> ตำบักหุ่งอีกแล้วบ่โอ้ยเจ็บท้องก่อนกลับบ้านอีกแล้วนะครับ ไปตลาดเซโนนะครับ ตลาดเซโนก็เคยไปแต่ตลาดแรงเนาะตลาดเช้ายังไม่เคยไปนะครับ ตลาดเช้าเซโนนะครับ อยู่ที่เมืองอุทุมพรเนาะ ห่างจากสะหวันนะเขตประมาณ40 กิโลนะครับ ไปจอดไหนดี เราดูว่าจะมีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ อันนี้เอามาขายบ่ โอ้แบะก็เอามาขายนะครับผมโน่น ของซื้อของขายเยอะมากครับผมตลาดเช้าเซโนนะครับ โอ้เอาหวายไปแกงใส่ไก่บ่ นี่
อันนี้ของไผ่นะ
ไม่ได้ จราจรติดขัดนะครับมาตอนช่วงเช้าๆนี่
นี่หลายพวกผักแคนนี่
ไปผัดเซฟไปดิ
ไปแกงใส่ไก่ให้กินแซ่บได้
รอก่อนเนาะ รอก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยดูนะว่าจะทำเมนูเช้าอะไรนะครับเช้านี้ โอ้อันนี้ปลา โอ้ดอกคอนแคนคือหลายเนี่ยอยู่ไทยนี่หาซื้อยากนะครับดอกคอนแคน ดอกคอนเคน นอกขมบ่นอกขมเอาให้สาวพานไปแกงใส่ไก่
มันเป็นจังไดนี่ขมบ่
เซฟไหน
แซ่บ
คือผักหวานนี่ คือกันเลยกับผักหวานนะนี่ผักหวาน
จับเบิ่งก่อนเด้อ
นี่ผักหวานนะ
นี่บ่ผักหวาน
เออ ผักหวานกับคอนเคนนะคอนเคนอยากเซฟกว่าได
เอาโมเมนดอกอันหมากบอก
อ๋อ ดอกคอนเคน อยู่ไทยหาซื้อยากเด้อนี่นะแพงนำ เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยกระเสียบได้สาวพาน
หกมันละ
3 มัด 50นะครับ
แถมนะแม่แถมอีก
<laughs> มีแถมอีกบ่
แถมอีก
โอ้มีแถมด้วยนะครับ โอ้เห็ดบ่แกงใส่เห็ดน้ำนะ เห็ดบดเนี่ย เอาเรียบร้อยได้แล้วหนึ่งเมนูนะครับเช้านี้
ฮะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด
หมูเด็กคนจีนเด้
ข้าวต้มใหญ่อ๋อคนจีนเขาจะกินเนาะ
30
เอา
ใหญ่เถอะเนาะ
คนละมัดเลยบ่
ตัวนั้นล่ะ
ใส่หมูนำบ่ อ๋อข้าวต้มใส่หมู โอ้ผักกระหลายหลายครับผม สะพานไปก้อยบ่
เก้าพันบ่แม่อันนี้
เอาไปก้อยบ่
เอา
เอาสะพานปลาสาวพานกินของเด็ดเลย อันนี้ปลาขาวนะครับผม คล้ายๆปลาเสื่อมแต่ว่ามันจะปลาขาว
ปลาขาว
อยู่หน้าบรินี้ก็มีได้ โอ้ของซื้อหลายเนาะหน่อไม้ก็หลายหลาย โอ้ของขายเยอะจริงๆครับผม โอ้ไข่มดแดงครับผมไข่ตึงไงดูนี่นะ โอ้ไข่มดแดงครับผม
เด้อ
อันนี้บอกมาน้ำเต้านะบอก
เนี่ยมาเต้า
ที่ตาดำต้มให้กินวันก่อนนะหมักน้ำเต้า
เตาบิดใหม่ๆแซ่บ
แต่
อ๋อ
บ่น้ำเต้ามันเป็นก๊กหามันเป็นเถื่อได้
เดพักอันนั้นอะ
มันจะเป็นก๊ก
เออคือใหญ่ใช่สะ สรุปแล้วหาไก่ไม่เจอนะครับผมได้แต่กระดูกหมูเอาไปแกงใส่ยอดคอนเคนเนาะ
แนมแล้วมัน
<laughs> อันนี้ร้านข้าวจี่ปาเต้นะครับ ฝรั่งจะชอบมาก
พี่ก้อนเท่าไรแน่ ก็ละ8ก็ละ10เอา12 15 20สั่งได้เด้อ
เอาก้อนใหญ่ๆเลย
ปันใหญ่ฮะปันใหญ่อัน20,000เนาะ
<laughs> เออเอาซาพัน
กับซาวจ้า
เอาซาวแหละ
จ้า
โอ้ปาเต้ครับผม
ซาวจะก้อนให้
มีเนื้ออย่างเนี้ยผสมเนื้อมีเนื้อเดียวเหรอ
อันไม่แต่เนื้อหมูเลยพี่เนื้อหวานก็คือแยมคืออันเนยไปจังสั้นแหละ
อ๋อหมู อ๋อเอาเลยตัวใดเซฟเอาเลย
เอาปาเต้เนาะ เราสักครู่นะจ้า
ปาเต้ครับผม มาลาวนี้ขาดไม่ได้เนาะ ของแซ่บนะครับ ได้แล้วนะครับผมขนมปังนะครับแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองเนาะ แฮมเบอร์เกอร์สปป.ลาวครับผม นี่ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูเนาะ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านสาวตาดำครับผมไปทำเมนูเช้านะครับ ทานกันนะครับบ่าวรันนี่น่าจะกลับบ้านประมาณช่วง 14 โมงเย็นเนาะ น่าจะกลับช่วงเย็นนะครับ ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวทำเมนูเช้ากันนะครับ กับเวลา กำลังจะ 11 นาฬิกาครับผม น่าจะเป็นข้าวเที่ยงเนาะ ข้าวเช้าละวันนี้
กินเที่ยงพอดี
เหมือนเดิมนะครับ <laughs>
ก็คือข้าวเช้าคือตัดออกเลย
กินข้าวเช้า กินข้าวเช้ากินเที่ยงทุกวันนะครับ เพราะว่าไปเดินเลาะชมตลาดเนาะ ไปเข้าครัวกันครับผม ตอนนี้ก็กำลังทำเมนูครับผม สำหรับสาวผู้พันก็จะ แกงดอกคอนแคน ดอกของดอกเนาะ ดอกคอนแคนนะครับ จะใส่ กระดูกอ่อนหมูนะครับ เอา อันนี้เมนูบ่าวรันนี่ครับผม ปิ้งแบ้ครับผม เนื้อแบ้นะครับ
แต่รอให้สาวตาดำหมักเพราะว่า
แต่ให้สาวตาดำทำให้กิน
เพราะว่าเจ้าทำไม่เป็น
ไม่ เราไม่รู้ว่า จะหมักยังไง นี่ อันนี้กุ้งสดนะครับ ยังเต้นเดียวอยู่ สาวผู้พันจะก้อยบ่นี่เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ เอา แต่บ่าวรันนี่ขอกินก่อนนะ มีใครจะกินด้วยไหมนี่
แล้วก็กินอ่างนะคะ
ปาเต้นะครับ โอ้ เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในเซโนแล้วนี่ เพราะว่า ไปต่อคิวซื้อมานะครับ โอ้ ปาเต้คล้ายๆ แฮมเบอร์เกอร์ฝรั่งครับผม นี่ แน่นๆเลยครับ
ใช่ยังอะนะ
เขาบอกว่าไส้หมูยอ หมูหยองอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแต่ละ
แซ่บแท้
อัน ที่นี่มันแบบ
เอา คนละครึ่งเอา เอามีดมาปาด
ไม่นะ สาวผู้พันไม่กิน
เอาแบ่งให้ครึ่งนึง
ให้บ่าวอันเลย
ให้ตากล้อง
เดี๋ยวเขาจะว่าผมไม่ได้กินข้าว
<laughs> เป็นแต่ตากล้องนะ
โอเค มา เป็นไงมายังส้นนะส้นนะ เอ้ย
เชฟไหมครับ
ฮะ
เชฟกว่าวังเวียงอีก วันนี้เคยไปวังเวียงเนาะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ฝรั่ง บ่แซ่บ บ่แซ่บ
กับท่าแขกมา
ท่าแขกแซ่บ
ท่าแขกเนี่ยแซ่บเนาะ สาวผู้พันก็
แต่วังเวียงเนี่ย
เคยกิน
บ่แซ่บนะครับ
ท่าแขก
เพราะว่าวังเวียงเป็นเมืองฝรั่ง ฝรั่งไปเที่ยวเยอะ
เขาเน้นรสชาติของฝรั่งเนาะ
เขาก็เลยทำรสชาติจืดๆ แต่อันนี้เป็นรสชาติคนไทยคนลาวเนาะ แซ่บมาก แซ่บแฮง
แล้วกินอ่างหมูทำกับข้าวนะคะ
สาวดำกำลังทำข้าวต้ม พรุ่งนี้จะลงวัด แต่ว่าบ่าวรันนี่จะกลับบ้านแล้ว กำลังจะทำข้าวต้ม เดี๋ยวบ่าวรันนี่จะห่อให้เลย ห่อเป็นนะ ข้าวต้มสามเหลี่ยมนะ ห่อกับแม่ตลอด มาเสร็จแล้วเนาะ อันนี้จะทำข้าวต้มของแม่นะ
อันนี้คือไส้
ใจขนมหมู
อ๋อ ใจขนม
เยอะๆ ขนมมก
ขนมมกบ่
บ้านขนมเทียนเนาะ
อ๋อ แล้วขนม ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้า
ข้าวเธอ
มันใหญ่มากเลยนะใบนี้
อันนี้ 20 พันนะ อันละ 20 พัน 35 บาท อันละ 35 แต่บักใหญ่
เพราะว่ามันมีนี่เนาะ หมูยอนี่เนาะ
แซ่บ เผ็ดๆ นิดนึงเนาะ เมื่อเขาใส่พริกไทยนะครับ
หมูยอเขาอร่อยครับ
พริกไทย หมูยอ หมูหยอง อันนั้นสับบ่ ใส่อะไรหลายเลย นี่ครับ มันมีเครื่องมันตั้งเยอะเลย
มันก็สีสันก็เป็นตาแซ่บนะ ตอนนี้
แซ่บนะ โอ้ สาวตาดำก็จัดเมนูเด็ดให้บ่าวรันนี่ครับผม บ่าวรันนี่อยากทานเนื้อแบ้นะครับ นี่ แล้วก็อาสาเป็นคนทำให้นะครับ บ่าวรันนี่อยากแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เพราะว่ากลิ่นมันจะแรง แรงกว่าเนื้อหมู แรงกว่าเนื้อวัว เนื้อควายนะครับ กลิ่นแรงมากนะครับ แต่ก็แซ่บเขาบอกนะครับ เอา ตามหามาตั้งแต่วันที่มานะครับผม เพิ่งจะเจอวันนี้นะครับ เนื้อแบ้ครับผม สาวผู้พานตำเครื่องแกง สาวตาดำผัดตำเครื่องหมักเนื้อ ตำเครื่องหมักแบ้ครับผม
แบ้ แบ้
แบ้ แบ้ จะเขาฮ้องอย่าง แบ้หรือแบ้ฮะ แบ้เนาะ แบ้นะครับ
แบ้
เครื่องหมักก็มีตะไคร้ กระเทียมนะครับ จะตำหมักเนาะ เพราะว่าเนื้อแบ้จะมีกลิ่นฉุนมากนะครับ
อันนี้
ผู้ยันก็จะสับกระดูกหมูนะครับ แกงผักคอนแคนนะครับ
ไงพวกเฮ้ย
โอ้ ใส่เครื่องหมักเรียบร้อยนะครับ เอา ลองย่างดูครับผมว่าจะมีกลิ่นหรือเปล่าเนาะ เคยทำบ่ ฮะ
เคย
เคยหรือครั้งแรก
เคย
อ๋อ เคยอยู่นะครับ เอา หายห่วง แซ่บแน่นอน แกงผักคอนแคน เมนูตามฤดูกาลเนี่ยเนาะ
ปีละครั้งเนาะ
ปีละ
กำลังจะเข้าหน้าฝนนี่ ดอกคอนแคนจะออกนะครับ กำลังจะเข้าหน้าฝนเนี่ย
เข้าหน้าร้อน
หน้าร้อนบ่ <laughs> ฝนยังน่าจะตกเลย
<laughs> มันฮ้อนฝนก็ตกเนาะ
เนาะ แม่น จะเข้าฤดูฝนนี่
เสียดาย
ฮ้อน ฮ้อน 2 เดือนแล้วก็ฝนตก เอา แซ่บๆ
หมากบ่งามๆ เนาะ
มา สาวตาดำก็จะตำกุ้งครับผม โอ้ กุ้งสดๆ เลยนะครับ ทีแรกว่าจะก้อยเนาะ ตำดีกว่านะครับ ก้อยนี่กินยากนะ เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่ มันจะมีเงี้ยง
อยู่ไสครกอันหนึ่งเด้
ครกบ่ มา
สำหรับเป็นยังไง ตำกุ้งบ่
มันสิตำกุ้ง
อ๋อ อ๋อ บ่ได้ก้อยบ่
บ่ มัน
ตำเอา
โต
มันมีเงี้ยงไหน จะแข็ง
พอตัวมันใหญ่เนาะอันนี้นะ
ตำใส่มะกอกแซ่บๆ
อย่ามันดีดเข้าตาข่อย ลวกมันก่อน
หมอสาวบ้านก็เริ่มพดพี่น้อง
มา ปรุงได้บ่ เอาแซ่บๆนะครับ แป้งนัวปลาร้าพริกผง
ข่อยลืมยัง ข่อยลืมใส่ตับ
ข้าวคั่วนะครับ
เออ ยังไม่ได้ซอย กำลังเลือกค่ะพี่น้อง
อ้าวสูตรสาวตาดำนะครับนี่นะ โอ้เหมือนก้อยเลยเนาะ ยังเป็นตัวอยู่ ตำนิดนึงนะครับ เอาเสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะครับ นี่ทำอะไรเนาะ โอ
แม่เป็นไง้ไข่มดแดงมาให้
แม่แย่ไข่มดแดงมาให้
คักในบานี้นี่
อ๋อใหญ่เห็นเนาะ
ดูนะ
โอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆนะครับ
อ๋อนะผู้
ไข่มดแดงจะเอามาแกงใส่นี่ครับ แกงผักคอนเคนสาบูพานนะครับ เหลือใส่ไข่มดแดงครับผม หอมเลยเนาะ โอ้โห ยอดคอนเคนแล้วก็หวายแล้วก็กระดูกหมูครับผม
แม่น
เลย
อืมโอ้โห
โอ้ ไม่รู้แกงอะไรแล้วตอนนี้
พอเราให้หมดเลยของร้าน
มีทุกอย่าง ทั้งยอดคอนเคนทั้งหวาย ทั้งหมูทั้งไข่มดแดงป้าโถ
อ่าหมอนี้ อาหารชั้นสูงอะดีตัวนี้เนาะ
ป้าดไข่มดแดงเต็มหอบ่เห็น
อาหารสุดยอดแล้วนี่นะ
มีแต่ของแซ่บ
บ่เห็นอันหอดอันนั้นข่อยเลย <laughs> ยอดคอนแคนข่อย
ไปยกหมูแบบนี้ย่างเนื้อแบ้แล้วเหรอ
ๆย่างเนื้อแบะครับผม
อือหือ
สูตรหมักจากสาวตาดำนะครับ
มันหอมไหมนะขึ้นไปนะ
แม่เป็นตาแซ่บอ่ะเขาแกงเอง
ไก่กระยากบ่ไก่คือห้องแท้ <laughs> ป้าอันนี้คือต้นใหญ่แท้โอ้กระดูกเนาะ มา ให้คุณอันชิมนะครับว่าจะเป็นยังไง แซ่บแน่นอน ทำน้ำจิ้มอยู่บ่
เอ้ามันอันทางเข้ามันมีอยู่แม่
เออทำจิ้มเนาะแบบนี้เนาะ
จิ้มอยู่บ่อันนี้หมักเรียบร้อยแล้วนี่ อ๋อ ป้าต้องหมักตะไคร้ขนาดนี้เลยบ่
อันนี้กับ
ข้าวเนาะ
มีแต่
ใส่ตะไคร้เยอะๆนะครับ
80บาท
ชิ้นตะไคร้นะครับ เหมือนตำตะไคร้ใส่แบบอันนั้นเลยเนาะ เอารอชิมครับผม น่าจะสุกแล้วครับผม เอาซอยเลยนะครับไม่สัตว์ตามซอย
อืม
สุกแล้วสุกสองอันนั่นแหละ รอแป๊บนึง นี่กำลังหอมๆเลยเนื้อเบนะครับชิมบอกคุณอันไหม
อืม
ชิมเลย
บาร์นี้ซีก่อนได้ครับ
เดี๋ยวครับ
อาจารย์ป้าบาร์นี้ก็ได้
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
มันก็แนวนี้ล่ะ มันแดงๆแนวนี้ล่ะ
ยังแดงแบบนี้ป่ะโอ
อืม้ บ่แม่นซี้นหมูเนาะ
เอาสุกแล้วนะครับ
ข้อยย้านแต่ตอนบักพริก
มาครับผมตอนนี้ถึงเวลาที่บ่าวรันนี่รอคอยแล้วนะครับผมเราไปตลาดตั้งแต่ 2:30 ทำเสร็จก็เกือบเที่ยงครับผมประมาณ 5:30 ตอนนี้เนาะ
เที่ยงนะครับเที่ยง
เที่ยง
เที่ยงแล้วบอก
ครึ่งนะครับ
เที่ยงครึ่งแล้ว
เที่ยงครึ่งเลยโอ้สมพอนะครับเบาหวานบ่าวรันนี่จนขึ้นแล้ว กินปาเต้ไปหมด1อันนะครับผม เหมือนเดิมครับกับข้าวเช้ากินเที่ยงนะครับ เมนูพิเศษจากสาวผู้พานนะครับวันนี้ แกงดอกคอนแคนนะครับใส่ไวน์ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ ไข่มดแดงโอ้สดๆเลยนะครับ ไม่หามาให้เนาะไข่มดแดง กลมกล่อม เป็น อาหารที่หายากครับนี่
อาหารชั้นสูง
เป็นอาหารสุดยอดเลยนะบาร์นี่
สุดยอด
แล้วก็เป็นอาหารชั้นสูงด้วย
สุดยอดของสุดยอดเลย ตำกุ้งเต้นจากสาวตาดำนะเซฟบอ ตำใส่มะกอกด้วยเนาะ โอ้โห เรียบร้อย เมนูเด็ดบารานี่ตามหา หลายเดือนนะครับผมเมนูนี้
มาทีไรไม่ได้กินเลย
ปิ้งแบครับผม กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ซีฟู้ดจริงๆฟู้ดเลย เนื้อแบ้ครับผม แซ่บหลาย มาทานข้าวด้วยกันครับผมที่สปป.ลาวครับวันนี้ คุณอันตากล้องมือสั่นนะครับตอนนี้
หิวข้าวมาก
ท้องร้องแล้วครับ
มาครับผม ตำกุ้งสดๆ แซ่บบ่ผัก ผักตามเยอะๆ มา ตากล้องหมดหิวบ่ แซ่บบ่ อันนี้หัวแบ้บ่
คอมัน
ไงแก
คอแบ้
งามแท้ มา
โอ้แต่แจ่ แจ่วกระเทียมน้ำปลาจ้ะ
เค็มเด้อผม ไม่ใช่หน่อยนึง
ปะ กินคนเดียว
คุณน้ำจิ้มเหรอ
พอ พอแล้ว พอจังได๋ผู้บ้านกินกับมี
อ๋อ บ่แม่นดอก ใส่ผักหวานสักหน่อย
อ่ะ คือผมใส่
หลายบ่
บาย
หลังจากทานข้าวเสร็จครับผม ก็จะถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ ผู้สาวเพิ่นก็จะเอาผักให้ครับผม บ่าวรันนี่ก็จะเอาเมือปักชำที่บ้านนะครับ นี่ ส่วนมากก็จะหว่านเนาะ หว่านแล้วก็จะเอาไปปักชำแบบนี้ครับผม เห็นไหม นี่ปักชำแบบนี้เนาะ ผักก็จะงามนะครับ นู่น อันนี้ปักชำไปหลายแปลงแล้วนะครับ นู่น บ่าวรันนี่ก็จะเอาไปปักชำแบบนี้ครับผม ต้นมันก็จะสูงใหญ่เนาะ แล้วก็จะกินง่ายครับผม มันก็จะเริ่มเติบโตได้พอดีนะครับ แต่ว่าอันนี้มันอะหว่านนะครับ หว่านเพื่อจะเอาไปปักชำเนาะ อันนี้นะ ไม่ต้องเอาเยอะนะ เอาอย่างละ 20 ต้นพอนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปปลูกเนาะ มันจะโตเร็วครับผม แล้วก็จะได้ทานเร็วเนาะ ถ้าหว่านเอานี่ประมาณเดือนหนึ่งบ่ ส่ำนี้บ่
ประมาณ 10 มื้อ
หืม อันนี้นะ
ส่ำนี้เดือนหนึ่ง
ส่ำนี้นะเดือนหนึ่ง <laughs> 10 มื้อ 10 มื้อก็คือจะได้ทานเนาะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ประมาณ 1 เดือนเนาะ ที่หว่านเมล็ดไปนะครับ วันนี้ก็จะเอากลับบ้านด้วยนะครับ รอบนี้ ผักบุ้งบ่เอาเด้อ ผักบุ้งนะ ผักบุ้งปักชำบ่ได้ กำลังเอาผักสลัดให้ครับผม ผักสลัดก็เผื่อจะโตได้คราวนี้ก็ โอ้โห หลายอาทิตย์หลายสัปดาห์นะครับ เป็นเดือนไปแล้วเนาะ
แม่น
แม่นเกินบ่ เกินเดือนไปเลย เพราะว่านี่พอกินแล้วครับผม เอาต้นน้อยๆ นะครับ ไปกลับบ้าน <laughs> ถึงเวลาแล้วครับผม 16 นาฬิกาแล้ว ไปแม่กลับแล้วเด้อบัดนี้
ไปแล้วครับ
สบายดี
ครับ สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัย ขอไปขอ
พ่อได้ครับ พ่อได้ครับ
พูดอยู่ได้ผู้
โอ้
พ่อเมือเด้อครับ
พ่อกลับแล้วเด้อ
ครับ สบายดี
สบายดีครับ ไป 4 โมงเย็นนะครับผม
ครับ
น่าจะถึงบ้านประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ประมาณนี้
ถ้าบ่าวรันนี่ขับเร็วก็ถึงเร็ว
ไปได้แม่บัดนี้
ไปไปไป
<laughs>
เดี๋ยวจึงมาใหม่
เอาของมันแล้วป่ะ
หมดแล้ว บ่ได้เอา
เอาแก้วมาตั้งแบบว่ะ
เฮ้ยหมดเป็นแก้วอะไรนะ
บ่
กลับแล้วนะจ๊ะ
มาแล้วแม่บ่ให้เมื่อน้ำสบ
มาแล้วแม่
นั่นมาแม่เสื้อผ้าเดี๋ยวเก็บมันแล้วบ่
มาแล้วแม่
ให้เมื่อน้ำอยู่บ่สาวผู้พัน
มาแล้วแม่
น้ำมาเลย
ไป
นี่หมองนั่งนี่เคลียร์เอาของออกมา
เจ้าเบิ่งดีใจเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ
นี่
้
ไปเมื่อ
คิดฮอตอยู่บ่
ก็คิดฮอดล่ะเนาะ
ไป
ไปเมื่อเดินทางปลอดภัย
อีก2 มื้อสิมาใหม่
โอ้
มาขอไว้บ่เนี่ย
มาขอ
<laughs> 2 มื้อวันนี้สิกลับมาขอนะครับไปเดินทางนะครับผม go to สกลนครนะครับเต่างอยทีนี้ ว่าจะทำรั้วก็ไม่ได้ทำให้นะขวัญเนาะนี่รั้วก็ยัง <laughs> เป็นแบบนี้อยู่นะครับ
ยังเหมือนเดิมนะ
รอบหน้ารอบหน้า
ว่าจะแหย่ไข่มดแดงก็ไม่ได้แหย่
โอ้